สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำ DVD ของ Kole นะคะ เป็นรุ่น KDV 595U ค่ะ DVD Kole นะคะ สามารถเล่นแผ่นดิสธรรมดา แผ่น DVD แผ่น MP3 เล่น USB ได้นะคะ เล่น MP4 ได้ค่ะ เครื่องเล่น Kole เครื่องนี้นะคะ มีรีโมทคอนโทรลด้วย คราวนี้เรามาลองเปิดเครื่องเล่นดูนะคะ สีสวยเชียวค่ะ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะคะ เป็นสัญญาณ FM วันนี้มีแต่ภาพไม่มีเสียงนะคะ เพราะว่าจะสะดวกหน่อยกับการอธิบายว่าเป็นเครื่องเล่นอะไรบ้าง มาลองเล่น USB ดูนะคะ พอใส่ไปปุ๊บ ก็เล่นปั๊บเลย เพราะว่าสามารถอ่านได้เร็วมากค่ะ เป็นเครื่องเล่น DVD ที่มีคุณภาพดี คุณภาพเสียงใช้ได้นะคะ มาดูว่าสามารถเล่นแผ่น DVD ได้ นี่คือแผ่น DVD นะคะ ลองใส่กลับเข้าไปใหม่นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนจากเล่น USB มาเป็นเล่น DVD แล้วนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ โอกาสหน้ากับเครื่องเล่นรุ่นอื่นๆค่ะ โชคดีนะคะ มีความสุขมากๆ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย